จากเหตุการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยที่ผ่านมา พื้นที่เกษตรหลายแห่งได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะนาข้าวและไม้ผล ซึ่งเป็นพืชที่มีความเปราะบาง ถูกน้ำท่วมขังส่งผลให้การยืนต้นตาย ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้นั้น สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของภาคการเกษตรไทย เมื่อเผชิญกับอุทกภัย น้ำท่วมฉับพลัน น้ำหลาก กรมส่งเสริมการเกษตร จึงมีแนวทาง 3 ขั้นตอน รับมือ รู้ทัน และฟื้นฟู โดยใช้แผนที่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำหลาก ด้านพืช Flood Risk Map เพื่อรับมือจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรไม่สูญเสียทั้งแปลงเมื่อเผชิญน้ำหลาก และสามารถฟื้นได้ไวหลังน้ำลด นางนนทวรรณมากหลาย เกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ชี้แจงแนวทางจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคเกษตร จังหวัดสมุทรปราการ ในการประชุมเกษตรอำเภอประจำเดือนมิถุนายน เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา และมอบหมายนายสอนณรงค์ประทุมนันท์ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร และว่าที่ร้อยตรีสรุตหลบหลีกพาน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ประชาสัมพันธ์ชี้แจงแนวทางการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคการเกษตร จังหวัดสมุทรปราการ ในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางบ่อ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 และอำเภอบางเสาธง เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 เพื่อแจ้งให้ผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรในพื้นที่รับทราบแนวทางดังกล่าว แนวทางจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ 4 ระยะ 1. ระยะลดผลกระทบ ป้องกันความเสียหายล่วงหน้า ลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้น วางผังแปลงใหม่ ยกร่องสวน ขุดร่องระบายน้ำ 2. ระยะเตรียมพร้อมก่อนภัยมาถึง ลดการสูญเสียฉับพลัน เพื่อรับมืออย่างมีประสิทธิภาพ ติดตามข้อมูลความเสี่ยงทุกช่องทางการสื่อสาร 3. ระยะตอบสนอง บรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤต ลดความเสียหายระหว่างน้ำท่วม รักษาชีวิตพืชเท่าที่ทำได้ เร่งระบายน้ำออกทันที ใช้ชีวภัณฑ์ป้องกันเชื้อโรค 4. ระยะฟื้นฟู ฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาเร็วที่สุด ทำให้เกษตรกรกลับมาผลิตได้เร็ว และมีรายได้หมุนเวียนทันทีหลังน้ำลด ปรับปรุงบำรุงดิน ปลูกพืชอายุสั้น โตเร็ว เพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนชั่วคราว ทั้งนี้ ขอให้เกษตรกรปฏิบัติตามแนวทางการจัดการน้ำท่วมภาคการเกษตรไทย 3 ขั้นตอน 4 ระยะตามที่ได้กล่าวมา หากมีข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ และสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน